Veronica will be live for people to be promoting and tell all the details before 9, before the ticket will be available on YouTube, right? I think it's the same. So you can come see me on live on 8. I'm not sure the time yet, what time they will be live, but see you inside there. 3 p อ๋อบ่ายสามโอเคโอเค Okay, so I think you got more information than I got. <laughs> Good job. Okay, I will be asking everyone about my work, okay? You will be the one that look the schedule and the calendar, okay? I will be ask you. I'm known. I got nothing. ต่อไปจะถามคิวถามรายละเอียดกับแฟนคลับนะคะ ทุกคนเจดาถามทุกคนเอาเอง หยุดอะไรอ่ะ โอ้นี่คืออะไร Hi เจนา bye bye แพท bye bye อะไรมีอะไรไม่รู้ไม่มี เล่าวันเวิร์กช็อปอะค่ะโหอาทิตย์นั้นเป็นอาทิตย์ที่แบบ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดสุดๆ พูดจริง Are you sleepy? A bit sleepy. EP 8จะขมไหมเหรอคะ เฮ้ย โทรศัพท์มันเอียงปะใช่ปะดึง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 คืออะไรอะ ตึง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  ไม่มีอะไรจะพูดแป๊บนึงนะคะ หาคอนเทนต์พูดดีกว่า I'm crying. What happened? พรุ่งนี้อะไรนะคะ มีใครมาพรุ่งนี้ไหม Does everyone coming for tomorrow? Yay. Okay, I got my energy to be go out and working tomorrow. Episode 8เป็นยังไงคะ มันจะมีแบบเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาแล้ว แล้วมันจะอยู่กันยังไงใช่ไหม episode 8แล้ว แล้วเรื่องพ่อแม่เข้ามา2 episode เท่านั้น เละตุ้มเซ็งเลย เจน่าแพท เจ๊ก็ไม่อยากให้จบเหมือนกันน่ะ เขาน่าจะยืดต่อเนาะ You think what series should I play next? ทุกคนอยากเห็นเจกับพี่เจนนี่เล่นแบบเรื่องประมาณไหนอะต่อไปอะ พีเรียดเหรอคะ rom-com Horror. Ghost. Hey. แต่ทุกคนรู้ไหมว่าความฝันเจอะคือการที่ได้เล่นหนังแบบเหมือนหลานม่าอะไรเงี้ย แบบหนังแบบชีวิตอะ get feel ปะเล่นแบบพี่ชาลีเหรอ แล้วพี่ชาลีจะใส่สูทมาทำไมคะ ชิปปะ ชุดดอกบัวน่ารักก็ค่ะ
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตา ไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเผลอ เกิดหลุดปากอะไร
ปากอะไรไป
ไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน
พี่เจนี่ลงรูปใหม่
ทั้งสาย ลมและแสงดาว
I just saw that พี่เจนี่ just post
แกล้งกัน บังคับกันจนฉันทนไม่ไหว
กดไลค์กดไลค์เมนเมนเมน
ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ
อู้
รักเธอมานานแสนนาน
น่าฮักขนาด
ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ
ขนาดเขียนยังไง
เพียงแต่คืนนั้น
น่าฮักขนาดเขียนยังไง
บอกฉันว่าต้องพูด
ขนาดที่ขนาดเฉยๆโอเค
พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธ
โอเค พิมพ์ไปแล้ว เมนแล้วนะคะ
มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน
ไม่กล้าโทรไปเพราะว่ามันเป็นวันหยุดของเขานะคะ
ต้องโทษพระจันทร์
รับผิดร่วมกันปะ
ที่สั่งฉัน
ถ้าโทรไปแล้วแบบ
ให้ฉันต้องบอกเธอ ไม่มีทางหนีได้เลยฉันเลยต้อง
อยากกินหมูกระทะ
บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น
เมื่อกี้บอกอยากลดน้ำหนัก
ฉันว่าต้องพูดความจริง
โอ้ยทำไมมันมีอะไรแบบนี้ขึ้นมา มันคืออันใหม่เหรอ It's a new stickers I never seen before.
ทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ
โทรโอนเท่าไหร่คะ เราเล่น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 
ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
คนละครึ่งเหรอ
ทางนี้ได้เลยฉันเลย
โอน500เลยเหรอ
บอกรัก
โอน5,000
รักเธอมานานแสนนานอยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำ
ไม่เอาไม่อยากให้ทุกคนเสียตังค์นะคะ
เพียงแต่
ไม่โทรดีกว่า
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริงเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉัน
ติดไว้ก่อนช่วงนี้ช็อตเหรอคะเจียเหมือนกัน จะว่าไปมีให้ยืมสัก2,000ปะ
จริง
เอานะ เราช่วยกันเนาะ
Green Wave เพลงดีๆกับความรู้สึกดีๆ
I can wait for episode 8. Me too. โอ้หัวใจ4 ล้าน ขอบคุณค่ะ จะคิดว่าจะไปแล้ว จะหิวข้าวอะ I'm hungry. I think I should go. Anyway, I will find some days to be live again. Because mine บอกคนดู 9,000 อย่าเพิ่งไปดีกว่าเหรอ โอเคก็ได้ก็ได้ Hungry too. เฮ้ยไอ จะมีทุเรียนทอด นี่ เป็นยังไง จะกินได้ ว้าว อาหารอันโอชะ อร่อยมาก ใช่ป้าจะชอบกินทุเรียนทอดมากเลย ASMR ทำไมมันได้ยินเสียงชัดจังอะ งั้นไม่กินแล้วถ้าได้ยินเสียงชัดอะ ยังดีนะคะ แค่2 ทุ่มอยู่ ทุกคนเคยต้องกินอะไรช้าๆเพราะว่าเดี๋ยวมันอ้วนไหม เขาบอกว่าคนดู 9,000 ต้องรอก่อน นี่คือเยอะแล้ว ยังจะไปนะคะ ต้องอยู่ด้วยกันก่อน ฮัลโหลทุกคน Hi. หิวน้ำหิวน้ำ ทุกคนกินอะไรอ่ะ What did you guys eat for your dinner? Sushi. Oh, sushi is a good idea. I don't know what I should eat next. ไม่รู้อะ ตืดตืด ตืดตืด เฮ้ย เจชอบกินแค่ I like fresh salmon sashimi. That's all. But if I gonna eat with the rice, I mean the sushi rice, the salmon, it needs to be burned. คือ พี่เจนนี่มาเหรอ พี่เจนนี่มาเหรอ แต่ว่าแบตหนูกำลังจะหมดอะ แบตจะเหลือ20อะ พี่เจนนี่มาเหรอ บุญมี แต่ พี่จินนี่ทำอะไรอ่ะ ถ้าพี่จินนี่อยู่จริง พี่จินนี่ตอบจีนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสติกเกอร์ สติกเกอร์ มองไม่เห็นเมนแล้ว พี่จินนี่ทำอะไร จิมมีสายชาร์จสายชาร์จจะพัง ตอนนี้ต้องใช้ power bank ชาร์จอยู่ ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ พี่เจนนี่มาจริงปะเนี่ย It's real Jenny. มีใครหลอกเจ๊ป่ะคะ โทรถามเลยวะ พี่เจนนี่ชอบปิดพระจันทร์อะ โทรอีกรอบหนึ่งปิดพระจันทร์ รับผิดด้วยกันนะคะ
โอ้
ทำอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ค้างเลยก็ดูไลฟ์เธออยู่เนี่ยดูมา1 ชั่วโมงแล้ว
เหรอ
ใช่ดูตั้งแต่เปิดไลฟ์เนี่ยเธอส่งมาชวนก็กดเข้าไปดูเลยไม่มีใครเห็นเม้นเราเลย
แต่ต้องก็ทุกคนโทษทีได้ป้าตอนนี้เรามันแบบเมนแล้วมันลั่นไวอะ
ตอนเนี้ยโทรศัพท์เราค้างเราจะส่งไปในแชทเธอว่าเราส่งยันให้เธอก็ส่งไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ดับไปด้วย เมื่อกี้โทรศัพท์ดับ
ใช่ โทรศัพท์เจ๊ก็ค้างเหมือนกัน
ตอนที่เจโทรมา ตอนนี้แบตเหลือ10%
ตอนนี้แบตจะเหลือ20%
ฝากบอกทุกคนด้วยว่าพี่ไม่ได้ spoil เรื่องสองพี่แค่ชอบอ่านเรื่องสอง เรื่องสองยังไม่ทราบนะคะ coming soon แต่บอได้
ได้เหรอ ไม่
spoil
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊ก็
อย่า
spoil มาเยอะแล้ว
<laughs>
เจ๊ไม่พูดอะไรแหละ
ไม่เราก็ต้องมานั่งใช่เราก็ต้องมานั่งจับเข่าคุยกัน
อืม โอเค คือพี่เจนนี่เลือกชุดไปให้พี่จุ๋มยังนะ
อะไรนะ
พี่เจนนี่เลือกชุดให้พี่จุ๋มยังนะ
เรียบร้อยละ
โอเค ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยได้เลยทักทายทุกคนเร็วได้ไปลอยกระทงที่ไหนปะ
ฮัลโหล ไม่ได้ไป
เราก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน
วันพักไงวันพักหนึ่งวันเราต้องใช้บนเตียงให้คุ้ม
หรือว่า
ว่า
บ้านเธอมีกะละมังไหม
ก็พอมี
<laughs> เราไปลอยกระทงบ้านเธอ
มาไหมล่ะกะละมัง
โหพี่นี่ตอนนี้คนดูไลฟ์จะ10,000พี่นี่ทักทาย
เห็นแล้วพี่ก็คือ คนที่10,499ฮัลโหล
เวอร์มาก คือพี่เจนี่ดูไลฟ์สองอันเหรอ
ใช่
อะไรวะ
เปิดทิ้งไว้เนี่ยส่งยันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยส่งยันไปอันนึงเนี่ยเห็นไหม
ไหนไหนส่งมา
เนี่ยส่งแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมยันไม่ขึ้นล่ะ
เออไม่มีอะไรขึ้นเลย พี่สแปมเมนต์เหมือนแฟนคลับท่านหนึ่งไม่มีใครเห็นเลย
อืม ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ฮอตไงฮอตฮอต
ก็ไม่ปะ
เฮ้ยมีคนส่งผีให้ด้วยผีเท่าไหร่นะขอดูราคาแบบ นี้เราก็ส่งผีให้เธอได้
เฮ้ย
เราก็จะส่งกระทงให้เธอหนึ่งอัน แป๊บนึงนะอ่ะผีหมดละกระทง จึง นี่ไงลอยกระทงเราส่งกระทงให้เธอเราก็ส่ง
อ้าว ทำไม
เดี๋ยวเราจะส่งเทียนให้เธอด้วยนี่ นี่ก็เป็นเทียน
เดี๋ยวอวยพรรอ
<laughs> เทียนไปแล้ว
เอาเหรอ
เออ
จบละยังไม่ทันสวดเลย
ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรมีแฟนคลับส่งเทียนต่อ
เอาละไอ้อันนั้นล่ะ ต้องรอแฟนคลับส่งอันนี้
อะไรอ่ะ
แม่น้ำกับกระทงแล้วเราอวยพรด้วยกัน
อ๋อ เออ
พนมมือรอเลยตอนนี้
อือหือ ขอแม่น้ำกับกระทงหน่อยครับ
นี่ไง
เฮ้ยมาแล้วพี่ส่งเทียนแป๊บ
อวยพร
อวยพรครับขอให้ จินเจมีงานเยอะๆแล้วก็ขอให้แฟนคลับทุกคนสุขภาพแข็งแรง กินอิ่มนอนหลับทุกคนครับ
สาธุ
สาธุอาเมน
อืมเอาแล้วแม่น้ำ
<laughs> แม่น้ำไปแล้ว
จะคิดว่าจะไปแล้ว
โอเค โอเค
จะหิวข้าวอ่ะ
ในเจอกันพรุ่งนี้
โอเคพรุ่งนี้ไปกี่โมงอ่ะ
พรุ่งนี้บ่าย 3ครับ
โอเคครับ
ใจใจ
บ๊ายบายครับ
เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ตลกเนาะ ไปลอยกระทงไม่ได้ก็ลอยในไลฟ์ Everyone, I think I should go because I'm hungry, really. And if I have time, I will be live again. I promise. จะไปแล้วนะคะทุกคนจะหิวข้าวจริงๆอะ พรุ่งนี้มีงานด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ Thank you everybody that coming to see me <laughs> and thanks for all the gift that you give me. ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ของขวัญแล้วก็ Happy ลอยกระทง Day ค่ะ ใครที่มาพรุ่งนี้ก็ เจอกัน จะพยายามมองทุกคนให้ได้ครบทั้งหมด โอเค bye bye, good night. อ๋อ ฝันดีด้วยค่ะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย
เศร้าแต่